นะฮะมันงอกแงกงอกแงกยังไงไม่รู้เนี่ย ฮะถ้าพี่ง่วงก็ขอให้พี่ตื่นนะ <laughs> เหมือนพี่เกตจะง่วงหรือเปล่า หรือยังไง เพราะว่าออกซ้ายออกขวาอยู่เนี่ย อ่ะดูดิ <laughs> หรือเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง นะแกแตะเบรกแล้วนั่นตีไฟแล้วนะ แกน่าจะง่วงจริงเหรอดูแล้ว นะฮะ แกน่าจะง่วงนะฮะ เดี๋ยวพามาดูรถคันนี้หน่อยนะฮะ ไม่รู้พี่แกง่วงหรือเปล่าไม่รู้นะ ชะแวบหน้าชะแวบหลังอยู่ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะฮะ เนี่ย เพราะว่าผมขี่ตามตูดมาสักพักหนึ่งแล้วแหละ เหมือนพี่เกตจะง่วงหรือเปล่า หรือยังไง เพราะว่าออกซ้ายออกขวาอยู่เนี่ย อ่ะดูดิ <laughs> หรือเป็นอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง หรือเป็นเฉพาะลูกเหรอ นะฮะมันงอกแงกงอกแงกยังไงไม่รู้เนี่ย ฮะถ้าพี่ง่วงก็ขอให้พี่ตื่นนะ <laughs> นะพอดีจะเข้าเขตห้วยผึ้งแล้ว นะมันเป็นแงกงอกแงกแงกงอกแงกยังไงไม่รู้นะฮะเนี่ย อันนี้ผมไม่ได้วิ่งใกล้พี่เขานะ อันนี้ผมใช้เลนส์ซูมเอานะฮะ ห่างจากผมก็ประมาณ100 เมตรอะ ไม่กล้าวิ่งใกล้หรอกกลัวพี่แกง่วงจริงๆ นะแกแตะเบรกแล้วนั่นตีไฟแล้วนะ แกน่าจะง่วงจริงเหรอดูแล้ว นะฮะ แกน่าจะง่วงนะฮะ น่าจะง่วงอะดูแล้วอ่ะ เนี่ย ไป ขอให้พี่นอนสักงีบแล้วค่อยกลับนะพี่นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ นี่ฮะ พอดีผมกลับรถมาหาพี่แกนะฮะ เนี่ยสอบถามพี่แก สรุปแล้วแกง่วงจริงๆฮะ แกบอกว่าไปไม่ไหวก็เลยขอจอดนอนหน่อยครับ เดี๋ยวกลัวพลาดว่างั้น อ๋อ ดีแล้วครับพี่ อ่ะฮะ พักผ่อนแล้วก็เดินทางต่อครับพี่ เดินทางปลอดภัยครับ เจอกันใหม่ครับผม โอ้ แต่ว่ารถพี่แกหล่อมากเลย อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ